ที่ที่ติดขัดในช่วงเช้าหรือช่วงเย็น
ส่วนในเรื่องของความสะดวกสบายนะคะ ก็มองว่า สะพานนี้ก็น่าจะทำให้เกิดความสะดวกสบายในเรื่องของจราจรมากยิ่งขึ้นค่ะ
ในนามของพี่น้องชาวจังหวัดพิษณุโลกต้องขอกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างยิ่งครับ ที่ได้กรุณาเดินทางมาเยี่ยมจังหวัดพิษณุโลกในโอกาสที่มาเปิดสะพานพระราชวังจันทน์ ตัดของจังหวัดพิษณุโลกก็คือการมีแม่น้ำผ่านตรงกลางของเมือง
ทำพิธีเปิด สะพานพระราชปัญหาในเรื่องการคมนาคม ให้กับพี่น้องนะครับชาวจังหวัดพิษณุโลก
ท่านประธานและท่านแขกผู้มีเกียรติก็ได้พร้อมแล้วนะครับ
Ladies and gentlemen.
สอง หนึ่ง เรียนเชิญครับ และนี่ก็เป็นของขวัญจากกระทรวงคมนาคม เพื่อจะมอบแด่พี่น้องชาวพิษณุโลกนะครับ
และปล่อยขบวนรถอำนวยความปลอดภัยการจราจรในช่วงเทศกาลปีใหม่ สองห้าหกห้า ที่จังหวัดพิษณุโลกในวันนี้
โอเคครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาสมควรแล้วนะครับขบวนรถ หลังจากที่ทำพิธีเปิดนะครับท่านก็จะเป็นกลุ่มแรกเหมือนเป็นตัวแทนของชาวพิษณุโลกนะครับ
จังหวัดพิษณุโลกนะครับเพื่อ เปิดสะพานเหล็กนะครับสะพานวังจันทน์นะครับซึ่งเป็นสะพานข้ามแม่น้ำน่าน ครับซึ่งก็ถือว่าเป็นสะพานที่จะสามารถช่วยนะครับในเรื่องการอำนวยความสะดวกความปลอดภัยในการเดินทางของพี่น้องประชาชนในจังหวัดพิษณุโลกนะครับ จริงๆแล้วที่จังหวัดพิษณุโลกเนี่ยมีสะพานข้ามแม่น้ำน่านหลายแห่งนะครับมีประมาณสักเจ็ดแห่งได้แล้วก็มีการก่อสร้างนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย จากประวัติศาสตร์ของจังหวัดพิษณุโลกเองนะครับก็เป็นที่ทราบดีนะครับว่า พระบาทสมเด็จเนี่ยนะครับพระนเรศวรมหาราชเนี่ยนะครับท่านได้กรุณาเสด็จมาที่นี่นะครับแล้วก็มีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานนะครับคนพิษณุโลกนี่ถือว่าเป็นลูกหลาน นะครับของพระนเรศวรมหาราชนะครับแล้วก็ จริงๆแล้วเนี่ย ผมบินมาเนี่ยเห็นตัวเมืองพิษณุโลกเนี่ยนะครับก็มีความเจริญ แต่จริงความเจริญที่จะเกิดขึ้นต่อไปในอนาคตยังมีได้มากกว่านี้นะครับเพราะว่านอกจากสะพานที่มาเปิดวันนี้นะครับซึ่งเมื่อสักครู่เนี่ยที่ทาง น้องสื่อมวลชนบอกว่าเป็นประวัติศาสตร์ประเทศไทยก็ใช่นะครับเพราะว่าเป็นสะพานเหล็กนะครับซึ่งออกแบบที่พูดง่ายๆว่ามีความสวยงามนะครับแล้วก็คงจะเป็นแลนด์มาร์คของไทยนะครับ